มาแล้วมาแล้ว
ดิ้นกระเดวกระเดวเลยนะ
เอามาแล้วพอถึงเหรอพอขึ้นเหรอ ถึงแล้วบอกหรือเปล่า โอ้ยคุณใหญ่เลยไหนของเล่นใหม่อยู่ไหนลูก เสือน้อย เอาตัวใหญ่ เสือน้อยโอ้ยดูสนุกเลยนะสนุกเลยนะ แล้วมีเสียงไหมแล้วมีเสียงของเล่นด้วยหรือเปล่า มีเสียงของเล่นด้วยหรือเปล่าไหนลองคิดสิลูก แม่เข้ามาในห้องแล้วว้าวใหญ่ เสือน้อย แม่น้อยแม่น้อยเข้า เสือน้อยน้อง บอกเขากับแม่น้อยจับแม่ จับแม่ได้คนเดียวเหรอไม่จับจับตาเลย ตาตาอยู่ไหนลูก ไหนตาตาอยู่ไหน
ใหญ่เว้ย
ตายแล้วมันมีเสียงแล้วนั่นน่ะ
มีเมื่อกี้มันก็มีดนตรีด้วย
เอาคุ้มค่าหน่อยโอ้ยแม่ก็ลงทุนไปเท่าไหร่น่ะ
555 บาท
หน่อยแล้วไม่ได้ไปทายหรอกเนี่ย
นั่นน่ะ ได้ยินเสียงมันไหมน่ะ
ตัวอะไรบ้างน่ะปลาปักกระเป้าเหรอน่ะ
ได้ยินเสียงมันไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เสียงไอ้ที่หมุนเนี่ยนะ
เสียงเสือน้อย
อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยิน มันอยู่ไกลไมโครโฟนหรือเปล่าฝั่งนู้นน่ะ
เสียบไม้ปะไม่ได้เสียบ ถ้าเสียบไม้มันจะทำให้ชัดขึ้นนะพี่
อืม
นั่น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 อย่าร้องสิอย่าร้องสิ
ได้ยินยังข่าวได้ยินยัง
เอาไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง